โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีแอปเกมหาเงินเข้า wallet ฟรีนะครับ จะเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ก็สำหรับแอปเกมเกมนี้นะครับ มีชื่อว่า Ocean Shooter นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้ก็ไม่ใช่เกมใหม่อะไรนะครับ แต่มันเป็นเกมอ่า ดี ดี Fishing นะครับ เขาทำการอัปเดตตัวเกมใหม่ทั้งแอปเลยนะครับ ก็เลยได้เป็นตัวแอปเกมเกมนี้มาเนาะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยดาวน์โหลด ดี ดี Fishing ไปเล่นอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้บัญชีเดิมเข้ามาล็อกอินเล่นเกมนี้ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีนะครับ ยังไม่เคยดาวน์โหลดหรือว่ายังไม่รู้จักนะครับ ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับสำหรับแอปเกมนี้เนี่ยจะเป็นแนวเกมยิงปลานะครับ แล้วก็เก็บสะสมอั่งเปาภายในตัวเกมเนี่ยนำไปแลกเป็นเงินเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเกมนี้ไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเนาะ แล้วก็ในส่วนของวิธีการสมัครสมาชิกนะครับ มันก็มีหลากหลายช่องทางนะครับ มี Facebook นะครับ หรือว่าจะเป็นล็อกอินผ่านเบอร์มือถือก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าใคร สะดวกสะดวกหน่อยผมก็แนะนำเป็นตรงนี้เนาะ ล็อกอินผ่านเบอร์มือถือตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนกดเข้ามากรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆนะครับ ไม่ไม่ต้องกรอกเลขศูนย์นะครับ จากนั้นก็กดรับรหัส โอ ที พี แล้วก็กดล็อกอินมือถือนะครับอ่ะวิธีการสมัครสมาชิกของเกมนี้ก็จะไม่ค่อยซับซ้อนอะไรเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตัวเกมกันดีกว่านะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวเกมนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยอ่ะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่ก็จะเป็นคล้ายๆแบบผมนะครับอ่าทีนี้ หลักๆแล้วเนี่ยเมนูของเกมเนี่ยที่เราอ่าจะต้องเข้ามาทำมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ จะเป็นการเช็คอินเนาะอ่าเช็คอินกับทำภารกิจตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนลองกดเข้าไปดูนะครับ มันจะมีให้เรานะครับมาเช็คอินทุกวันเนาะ ถ้าเราเช็คอินทุกวันเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลนะครับอ่าตรงนี้เนาะ แล้วก็ภารกิจนะครับ เขาจะมีภารกิจให้ทำเนาะ ภารกิจเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลด้วยนะครับ ถ้าเรามาทำนะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ยเกมนี้เนี่ย เราจะต้องหาซองอั่งเปาตรงนี้นะครับ ถ้าใครที่จะเล่นเกมนี้เพื่อหาเงินนะ ก็จะต้องเก็บสะสมซองอั่งเปาตรงนี้นะครับ ให้ครบตามจำนวน แล้วก็มากดแลกเปลี่ยนตรงนี้ อ่า เพื่อนๆลองกดมาตรงคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับ สำหรับสายฟรีเนาะ สามารถแลกเปลี่ยนได้วันละหนึ่งครั้งนะครับ นี่เขาเขียนไว้ชัดเจนนะว่าหนึ่งครั้งต่อวัน อ่า จะต้องเก็บสะสมซองอั่งเปาให้ได้ห้าซองนะครับ จะแลกเป็นเงินเข้า wallet ได้ห้าบาทนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากจะใช้ จำนวนซองอั่งเปาที่ถูกลงเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องเป็น วี ไอ พี หนึ่งนะครับนี่ก็จะใช้แค่สี่ซองเนาะแต่พวก วี ไอ พี เนี่ยเราต้องเติมเงินนะครับเราสามารถดู วี ไอ พี ของเราได้ที่ หน้าแรกนะครับนี่ตรงนี้เนาะ สำหรับใครที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่ก็จะเป็น วี ไอ พี ศูนย์แบบผมนะครับ เราก็ลองกดเข้าไปดูได้นะครับว่าถ้าจะเป็น วี ไอ พี หนึ่ง เราต้องเติมเงินเท่าไหร่ก็อย่างอันนี้เขาเขียนไว้ว่าจะต้องเติมเงินสามสิบบาทนะครับนี่ก็สามารถเลื่อนดูได้ วี ไอ พี ก็น่าจะมีประมาณ สิบ วี ไอ พี นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันดูนะครับว่าเราจะหาอั่งเปาได้จากที่ไหนเนาะก็ ในการหาอั่งเปานะครับเราจะต้องเล่นหมวดนี้เท่านั้นนะครับอ่านี่เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะมันจะเป็นรูปอั่งเปานะครับอ่ะเราก็กดเข้ามาเล่นเนาะ มันก็จะเป็นอ่าให้เรายิงปลา นะครับโดยที่อ่ะนี่ตอนนี้ป้อมปืนผมอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้ผมมีเหรียญทองอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับสามารถปรับจำนวนเดิมพันได้นะครับนี่ ก็ตอนนี้ยังล็อกอยู่ที่หนึ่งร้อยเนาะโอเคแล้วก็ยิงแบบหนึ่งร้อยไปก่อนนะครับจะสังเกตเห็นว่าเหรียญทองเรามันก็จะ ถูกใช้ไปเนาะก็ถ้ายิงโดนปลามันก็จะมีเพิ่มบ้างลดบ้างอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับซึ่งในหน้านี้เนี่ยเราจะได้รับซองอั่งเปาได้จากที่ไหนนะครับให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะ อ่าทุกๆครั้งที่เราทำการกดยิงออกไปนะครับเลขตรงนี้มันจะลดลงเรื่อยๆนะครับนี่เห็นไหมอ่ามันจะลดลงเรื่อยๆประมาณนี้เลยซึ่งนะครับเราจะต้องรอจนกว่าเลขตรงนี้มันจะลดเหลือศูนย์นะครับเราถึงจะสามารถเคลมซองอั่งเปา True Money Wallet ได้นะครับอ่าสามารถกดอ่านรายละเอียดได้นะครับนี่เขาก็จะมีเขียนกติการายละเอียดไว้เนาะโอเค อ่ะเล่นไปสักพักนึงมันก็จะมีรางวัลให้กดรับนะครับ แล้วก็จะมีไอเทมแช่แข็งกับไอเทมล็อกเป้าให้ด้วยนะครับอ่านี่ อ่าเล่นไปสักพักนึงมันจะอัปเกรดปืนได้นะครับ การอัปเกรดปืนก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยยิงกระสุนออกไปได้แรงขึ้นแต่ก็ต้องใช้เหรียญทองเนี่ยเยอะขึ้นตามไปด้วย นะครับอ่าประมาณนี้เลย แล้วก็ยิ่งเรายิงออกไปโดยใช้กระสุนที่ เยอะมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยไอ้ตรงข้างบนนะครับมันก็จะยิ่งน้อยนะอ่ะอย่างสังเกตนะถ้าผมปรับไว้น้อยร้อยหนึ่งอ่ะ มันจะสามสามสามแต่ถ้าผมปรับหนึ่งร้อยห้าสิบมันจะสองสองสองมันจะลดลงเยอะนะครับอ่ะก็แนะนำให้ปรับตามความเหมาะสมนะครับปรับตามเหรียญทองที่เรามีอยู่ในกระเป๋านะครับโอเคเราก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับอ่ะพอมันอัปเกรดป้อมได้ผมก็อัปเกรดเนาะนี่เห็นไหมมันก็จะลดลงเรื่อยๆตอนนี้ผมยิงอีกแค่ประมาณร้อยครั้งนะครับผมก็จะเคลมซองอั่งเปาได้ละอ่ะเดี๋ยวผมจะยิงจนกว่าจะเหลือศูนย์นะครับแล้วเดี๋ยวจะลองเคลมซองอั่งเปาให้เพื่อนๆดูแล้วกัน นะครับว่า ตัวเกมมันเล่นประมาณไหนนะครับอ่ะตอนนี้เหลืออีกห้าสิบ สี่สิบครั้งนะครับใกล้ละ เราสามารถกดไอเทมได้นะ มันมีไอเทมแจกมาให้เราก็จะเป็นล็อกเป้าสี่อันแล้วก็แช่แข็งหนึ่งอัน อ่าโอเคเนี่ยครบละ เราก็สามารถกดรับได้เลยนี่เห็นไหมอ่าเห็นไหมเราได้มา ศูนย์จุดสอง ละนะครับก็ค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆแบบเนี้ย นะครับอ่าวิธีการเล่นของแอปเกมนี้ก็จะประมาณนี้แล้วก็เนี่ยพวกภารกิจอะไรพวกเนี้ยถ้ามันมีจุดแดงๆก็กดเข้ามารับนะครับ เนี่ยค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆเนาะจนครบอ่าห้าซองสิบซองแล้วเราก็นำไปแลกเป็นเงินเข้า wallet นะครับโอเคอ่าอัปเกรดป้อมได้ละผมก็กดอัปเกรดไปเรื่อยๆเลยนะเพราะว่ายิ่งอัปเกรดเลเวลสูงมันก็ยิ่งไอ้นี่นะครับ ยิ่งนับถอยหลังไวขึ้นเนี่ยก็วิธีการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโอเค อ่าเดี๋ยวเราไปดูหมวดหมู่อื่นกันต่อนะครับมันมีแพ็คเติมเงินด้วยนะอันนี้เติมเงินครั้งแรกนะครับก็จะนี่ได้รับพวกซองอั่งเปาพวกเหรียญทองเหรียญทองอะไรประมาณอย่างนี้นะครับอืม แล้วทีนี้มีเมนูอะไรอีกที่น่าสนใจนะครับมีการเชิญเพื่อนด้วยนะสำหรับเกมนี้นะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะครับผมดูแล้ว ก็ถ้าใครอยากจะเชิญก็สามารถที่จะเชิญได้นะครับนี่เขาก็มีคนเชิญเพื่อนกันอยู่ นะครับใครอยากเชิญก็กดเชิญเพื่อนนี่แล้วก็นำลิงก์กดคัดลอกลิงก์ไปเชิญเพื่อนได้ นะครับนอกจากนี้มีอะไรอีกอ่ะในร้านค้ามีอะไรไหมก็จะเป็นเหมือนแพ็กเกจเติมเงิน นะครับอ่าซื้อเหรียญซื้ออะไรเนาะเวลาอ่าเพื่อนๆคนไหนที่ไปเล่นแล้วแบบเหรียญมันหมดเนี้ยก็สามารถมา เข้าร้านมาเติมมาซื้อได้มี skin ด้วยนะอ่าแต่เหรียญเนี่ยแค่ login เราก็ได้แล้วนะจริงๆไม่ต้องเติมก็ได้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ก็ลองไปกดๆกันดูนะครับว่ามันมีเมนูอะไรนะครับแต่หลักๆแล้วมันก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับอ่ะมีแมวกวักตรงนี้คืออะไร ก็สามารถที่จะลองกดดูได้แต่ผมคิดว่าน่าจะต้องเติมเงินนะครับโอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแอปเกมเกมนี้เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะลองหาเงินจากเกมนะครับเข้าบัญชี True Money Wallet แบบไม่ต้องลงทุนก็ลองดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นกันดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ